นักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะ วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องการรู้เท่าทันภัยแฝงบนอินเทอร์เน็ต มีใครรู้บ้างว่าภัยแฝงบนอินเทอร์เน็ตมันคืออะไร อ่านักเรียนมิ้นรู้ไหม อ่าไม่รู้นักเรียนโต้ค่ะรู้หรือเปล่า อ่ายังไม่รู้เหมือนกัน วันนี้ครูก็จะพาทุกคนไปรู้ว่าการว่าภัยแฝงบนอินเทอร์เน็ตมันมีอะไรบ้างนะอ่าเรื่องที่เรียนวันนี้ก็คือการรู้เท่าทันภัยแฝงบนอินเทอร์เน็ต จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือนี่เลย อธิบายรูปแบบภัยแฝง แล้วก็รู้เท่าทันภัยแฝงบนอินเทอร์เน็ตที่เราใช้โซเชียลกันทุกวันนี้นะว่ามันเป็นยังไงรูปแบบของภัยเนี่ย สมรรถนะที่จะต้องได้เรียนนะคะสำหรับผู้เรียนสำหรับนักเรียนชั้นป .หก ครูก็จะยกมาสองหัวข้อเลยก็คือใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย แล้วก็คำนึงถึงภัยแฝงบนอินเทอร์เน็ตนะคำถามครูก็มีคำถามมาให้นักเรียนเลยสองข้อ ข้อแรกก็คือให้นักเรียนหนึ่งหรือสองคนช่วยกันตอบก็คือนักเรียนเคยพบประสบการณ์ที่เกิดเนี่ยกับตนเองหรือบุคคลใกล้ตัวหรือรับรู้ข่าวสารที่มีการหลอกลวงบนอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าอ่ะใครจะเป็นคนตอบคนแรกข่าวหลอกลวงข่าวไม่ดีบนโซเชียลที่ทำให้หลงเชื่อกันมีใครจะเล่าไหมอย่างคนใกล้ตัวก็ได้หรืออย่างตัวเองอ่ะนักเรียนฟุกอยากบอกครูไหม
ก็เคยเจอเช่นพวกสินค้าปลอมบนอินเทอร์เน็ตครับที่
อ่ะนักเรียนเนมล่ะ
เจอข้อความเป็นข้อความยืมตังค์ครับ
อ๋อข้อความยืมตังค์แอปพนันอย่างนี้หรออ่ะนักเรียนแป้งล่ะ
ข้อความเหมือนกันข้อความที่บอกว่าคุณได้รับเงินเท่านี้เท่านี้
อ๋อเป็นข้อความหลอกลวงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเราอย่าไปหลงเชื่ออย่างเช่นมีเว็บมีลิงก์มาให้เราไปกดเข้าเนี่ยก็ระวังว่ามันจะดึงดูดตังค์เราพาเราไปได้นะหรือว่าดึงดูดข้อมูลของเราต่อมาข้อสองนักเรียนทราบได้อย่างไรว่า เอส เอ็ม เอส ที่ส่งมาเนี่ยเป็นข้อความหลอกลวงเอาอย่างนักเรียนแป้งที่พูดเลยมีข้อความทักมาว่าเราได้เงินหนึ่งหมื่นว่าเราได้เงินสองหมื่นอย่างเงี้ยนักเรียนเชื่อไหมอยู่ๆก็มีข้อความเข้ามาเชื่อไหมจ๊ะ
ไม่เชื่อค่ะ
ใช่มันไม่น่าเชื่อนะเรื่องเงินเรื่องทองไม่มีใครเข้าใครออกเลยที่อยู่ จะมาได้เงินสองหมื่นมันไม่ได้นะ มาต่อมาเลยครูก็จะพานักเรียนไปเรียนรู้กันนี่เป็นยังไงแนวข้อตอบแนวคำตอบ เนี่ย มีการส่ง เอส เอ็ม เอส ให้คลิกเพื่อหลอกลวงมีการดึงดูดข้อมูลของเราแล้วก็ต่อมาคือเนื่องจากการให้ข้อมูลส่วนตัวเนี่ยจึงไม่น่าไว้วางใจเพราะอาจจะนำไปสู่การดึงดูดข้อมูลของเรานะ ต่อมาก็คือกิจกรรม สืบค้นวิธีการหลอกลวงบนอินเทอร์เน็ตก็คือบทบาทของนักเรียนนะคือให้นักเรียนแต่ละคู่เนี่ยสืบค้นและเขียนวิธีการหลอกลวงบนอินเทอร์เน็ตนะคะในรูปแบบของตารางที่ครูกำหนดให้ก็คือตารางเก้าช่องหนึ่งช่องหนึ่งเหตุการณ์ครูก็จะมีตารางมาให้แบบนี้ นี่นี่คือตารางที่ครูให้มาเดี๋ยวครูจะแจกกระดาษให้นักเรียนเขียนนะ อ่า เรียนรู้ชนะเลิศกระเป๋าใหญ่ไหม นักเรียนได้เอาปากกามาไหม กิจกรรมก็คือเกมบิงโกมหาสนุกนะก็คือครูเนี่ยจะบอกวิธีหลอกลวงบนอินเทอร์เน็ตทีละข้อถ้าตรงกับสิ่งที่ครูพูดออกไปและนักตรงกับที่นักเรียนเขียนเหมือนกันในตารางเนี่ยก็จะวงกลมใคร ใครที่บิงโกเป็นคนแรกครูก็จะมีรางวัลให้นะก็จะได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนแนวเอียงแนวเฉียงอะไรได้หมดเลย สามารถเขียนได้เลยว่าเหตุการณ์หลอกลวงบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีอะไรบ้างก็เขียนไปเลยให้เต็มเลยเก้าช่อง อ่ะเริ่มเขียนได้เลย แล้วครูจะมาพูดทีหลัง ให้เวลาเขียนทั้งหมดสิบนาที ห้านาทีดีกว่ารู้สึกมันจะง่ายเกินไปเนาะห้านาที บนอินเทอร์เน็ตก็มีเกมหลากหลายมากมาย หลอกติดตามแอปทำงานอะไรอย่างนี้ พวกบาคาร่าเนี่ยดึงดูดตังดีจังเลยเว็บไซต์ที่อยู่ตาม เฟซบุ๊ก เนี่ยที่ไปคอมมงคอมเมนต์ลิงก์ให้เรากดไลค์เนี่ยก็เป็นการหลอกลวงเหมือนกัน นักเรียนนะก็อย่าไปหลงเชื่อนะคะ หรือว่าแอปที่จะพาเราไปแบบ ซื้อของอย่างนี้ เสื้อกางเกงโปรสองร้อยบาทกดลิงก์นี้ได้เลยเนี่ยอ่ะไม่น่าเชื่อแล้วก็อย่าไป เชื่อของถูกของดี มันไม่มีในโลก เราต้องดูดีๆนะลูกนะ นักเรียนเนมเขียนอะไรบ้างอะ นักเรียนเดี๋ยวมีนะ เออลบเลย เดิมพัน เกมดูดเงิน นักเรียนก็เขียนเสร็จแล้วเหรอ หยุดการหลอกลวงอื่นๆ หยุดข้อมูล ข้อความ นักเรียนเนมเขียนไวมาก นักเรียนเนมจะเสร็จแล้วอะ นักเรียนเนมแอบมองเพื่อนหรือเปล่า นักเรียนเนมแอบมองเพื่อนเหรอ มาครูจะมาเฉลยกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นักเรียนเขียนเสร็จไวมาก ครูก็จะมาบอกนะ ใครบิงโก คนแรกยกมือเลย แต่ถ้าไม่มีบิงโกก็ไม่เป็นไร มา อันแรกเลยก็คือ ส่งอีเมลให้คลิกลิงก์ที่มันแวร์แฝงมา มีไหมส่งข้อความส่งอีเมลไปให้นักเรียนมีไหม มีก็วงเลย ต่อมาก็คือโทรศัพท์หรืออีเมลอ้างเป็นตำรวจ เนี่ยการอ้างเป็นตำรวจมันมีเยอะมากว่าเราเนี่ยข้อมูลของคุณไปอยู่บนจังหวัดนี้จังหวัดนี้อย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้ก็เต็มเหมือนกัน มีให้เต็มเลย ต่อมาก็คือซื้อสินค้าจากร้านของปลอมบนเว็บสื่อออนไลน์ เหมือนที่ครูพูดไปเมื่อกี้นี้เลย สินค้าโปรโมชั่นให้กดลิงก์อะไรอย่างเงี้ย ต่อมาก็คือปลอมตัวเป็นร้านค้าติดต่อเพื่อให้ซื้อสินค้า มีไหมเออนักเรียนแป้งมี แอบอ้างเป็นบุคคลอื่นติดต่อผ่านสังคม มีไหมว่าญาติมิตรมิตรสหายกับบุคคลในออนไลน์แบบไม่รู้จักชื่อ ไม่มีนะ ต่อมาคือส่งข่าวปลอม ส่ง เอส เอ็ม เอส ให้รับรางวัลหรือเงิน อันนี้เนี่ยมีทุกวันมีตลอด ข้อความใบ้หวยอะไรอย่างนี้ เนมบิงโกแล้วเหรอ อุ้ยนักเรียนเนมเก่งมากอ่ะรอเพื่อนแป๊บนึงรอเพื่อน แป๊บหนึ่ง ต่อมาคือส่งอีเมลปลอม ให้ลิงก์กรอกข้อมูลเพื่อรับรางวัลอันนี้เนี่ยอันตรายนะ ข้อมูลเราจะรั่วไหลได้เลย อย่าไปหลงเชื่อ นะต่อมาคือ แฝงตัวมากับเว็บไซต์เพื่อหลอกให้คลิก คลิกลิงก์ มาเพื่อเข้าถึงข้อมูลนะ ต่อมาคือส่งข้อความให้โหลดแอปเพื่อรับเงิน เนี่ยอย่างแอปเกมเนี่ยแอปเกม Protection หรือว่า อย่างเช่นพวกบาคาร่าอะไรอย่างเงี้ย ระวังมันจะดูดเงินเรานะ อย่างที่เขาบอกว่าแตกรับห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีหรอก เราต้องดูดีๆ ต่อมาคือลิงก์ในเกมให้กดรับรางวัล อันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยนักเรียนปหกเนี่ยอยู่ในวัยเล่นเกมก็ต้องดูดีๆนะว่าเล่นเกมเกมที่เราเล่นเนี่ยมันดีมันถูกหรือเปล่า ส่ง เอส เอ็ม เอส เพื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง อันนี้นี่ค่อนข้างยากเลย ต่อมาโทรแจ้งว่ามีพัสดุตกค้างและผิดกฎหมาย อันนี้ก็อย่างเช่นนักเรียนส่งสั่งของออนไลน์ มีอยู่ๆมีพัสดุมาเก็บเงินปลายทางเราอย่างเงี้ยเนี่ยอันตรายเลยนะ คอลเซ็นเตอร์โทรมาแจ้งว่าบริการต่างๆ เพื่อหลอกให้สมัครและโอนเงิน ระวังนะจะมีการหลอกให้สมัครเน็ตรายเดือนแปดเก้าร้อยอะไรเงี้ย อันตรายนะคะ มาต่อมาเราก็จะมาทำใบงานกัน น้องเนมรอเดี๋ยวครูให้รางวัลนะคะ จบค่ะ มาเราก็จะมาดูใบงานความรู้นะคะ การรู้เท่าทันภัยแฝงบนอินเทอร์เน็ต ว่ามันเป็นยังไง นี่การดูดข้อมูล การหลอกลวงผ่านสื่อโซเชียล ข้อมูลรั่วไหล สื่อโซเชียลน่าดึงดูด ก็จะแบ่งให้นักเรียนออกเป็นกลุ่มละ สี่ถึงหก คน เพื่อที่จะให้นักเรียนแต่ละคนศึกษาใบความรู้ หลังจากนักเรียนแต่ละกลุ่มมาช่วยกันทำใบงานแล้วนะคะ ก็จะมาร่วมอธิบายกัน นี่ก็คือใบความรู้ที่ครูจะให้ทำนะ
อันนี้ปหกประมาณน้อย เออ วันนี้ปหกประมาณน้อย นี่ทำใบงาน นี่ก็เรียนครู นักเรียนครู ที่สอง เอาใบงานใหม่
มา เราจะมาเริ่มกันเลย อ่าเราก็จะมาดูใบงาน เราก็จะมาดูใบงานที่สามที่ครูให้ไปก็คือ พิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้เป็นภัยแฝงบนอินเทอร์เน็ตหรือไม่ เพราะเหตุใด อ่ะเราก็จะมาดูข้อแรกนะคะ ข้อแรกก็คือ คุณป้าของสีน้ำนะคะ ได้รับแจ้งว่าได้รับรางวัลจากนางส่งคูปองชิงโชค แต่ต้องโอนเงินค่าธรรมเนียมในการจัดเตรียมของรางวัลให้ก่อนเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท คุณป้าจึงโอนเงินตามข้อตกลงแต่ไม่ได้รับรางวัลแต่อย่างใด อันนี้เป็นการ เป็นการหลอกลวงบนอินเทอร์เน็ตไหม ก็เขียนไปได้เลย ตอบไปได้เลยตรงนี้ ต่อมาก็คือ น้องกิฟต์เข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตเพื่อสืบค้นข้อมูล มาทำรายงานและได้คลิกปุ่มดาวน์โหลดในหน้าเว็บไซต์ เพื่อดาวน์โหลดเนื้อหาที่ต้องการ หลังจากนั้นมีโฆษณาขึ้นมาว่า การใช้งานมีการก่อนกวนการใช้งานอยู่ตลอดเวลา โฆษณาเนี่ยขึ้นก่อกวนใช้งานอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มีสถานการณ์ภัยแฝงบนอินเทอร์เน็ตหรือไม่ก็เขียนไปได้เลย ต่อมาข้อที่สาม คุณพ่อของลิลลี่ได้รับรางวัลให้ไปรับเงินพิเศษที่ธนาคารแห่งหนึ่ง เพื่อส่งข้อความต่อให้เพื่อน และมีการส่งต่อกันไปเรื่อยๆ ทำให้มีคนไปรอรับเงินที่ธนาคารเป็นจำนวนมาก แต่ธนาคารแจ้งว่าไม่ได้มีโครงการนี้แต่อย่างใด อันนี้ก็เหมือนข้อความลูกโซ่เลยเนาะ มันหลอกลวงให้เราหลงเชื่อเนี่ย เราก็เขียนกันไปได้เลย เป็นการหลอกลวงแบบต่อๆไป ต่อมาก็คือ คุณแม่ของสายฟ้ากรอกข้อมูลลงในแบบสอบถามออนไลน์ โดยได้กรอกอีเมลและรหัสผ่านที่ใช้งานจริงลงไปด้วย หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าแม่ไม่สามารถเข้าใช้งานอีเมลได้ เพราะว่ารหัสผ่านถูกเปลี่ยนแปลง ก็คือคุณแม่เนี่ยกรอกข้อมูลเข้าไปให้พวกเว็บไซต์ แล้วก็เปลี่ยนแปลงข้อมูลของคุณแม่ อันนี้ก็คือการที่ข้อมูลมันรั่วไหลแหละ ข้อมูลของคุณแม่ก็ถูกปลอมแปลงแล้ว อันนี้ก็อันตรายมากๆนะ ต้องดูดีๆ ผู้ปกครองใครเนี่ย แบบ ยังไม่ค่อย มีความรู้เกี่ยวกับโซเชียลนักเรียนก็ต้องดูดีๆนะ ต่อมาน้องกุ้งได้ติดตั้งโปรแกรมสำหรับตัดต่อวิดีโอบนเครื่องคอมพิวเตอร์ และได้กดยอมรับเงื่อนไขทุกข้อโดยไม่ได้อ่านอย่างถี่ถ้วน ทำให้มีโปรแกรมอื่นที่ไม่ได้ถูกการติดตั้งเนี่ยมาอยู่บนคอมพิวเตอร์ของเราด้วย ทำให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยทำงานช้าลง อันนี้ก็คือต้องดูดีๆ อ่านดีๆนะก่อนที่จะกดยอมรับ บางทีข้อมูลมันอาจจะรั่วไหลไปได้ แล้วข้อที่สอง พิจารณาว่าการตั้งรหัสผ่านต่อไปนี้เหมาะสมหรือไม่ นี่ หนึ่งถึงเก้า เป็นรหัสที่ใครๆก็เดาได้ ต่อมามีภาษาอังกฤษหน่อย อันนี้ก็ดูแบบเดายากแล้ว นี่ อันนี้แบบซิกแซกเลย มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก มีสแลช มีอะไรมาด้วย เขียนไปได้เลย อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บใบความรู้กันนะ นักเรียนทำเสร็จกันหรือยัง นักเรียนเนมเสร็จแล้วเหรอ
นะครับ
คู่นักเรียนเนมคือเก่งมาก อืม รอนักเรียนมิ้นกับนักเรียนก้องแป๊บนึง ใกล้เสร็จแล้ว ไหนดูซินักเรียนเขียนเสร็จเป็นยังไงบ้าง นักเรียนเนมเสร็จไวกว่าเพื่อนเลย ดีโอก็ชนะ โอ้โห เก่งมาก นักเรียนเนมคือไวมากนะคะ นี่ ดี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  นักเรียนมิ้นก็เสร็จแล้ว นักเรียนมิ้นก็เสร็จแล้ว โหนักเรียนก้องคือเขียนเต็มเลย ตัว บรรจงเต็มบรรทัดด้วย ปหกเขียนตัว เต็มบรรทัดเลยเหรอให้โรงเรียนนี้ อ่า เสร็จกันหมดแล้วเรียบร้อย อ่า ต่อมาก็คือ เราจะจบบทเรียนแล้ว เดี๋ยวเราจะให้นักเรียนเนี่ย ลองบอกซิลองตอบกันทีละข้อนะว่า ข้อที่นักเรียนทำไปเนี่ยข้อแรกเนี่ยนักเรียนอ่านักเรียนเนมตอบว่าอะไร ข้อแรก คุณป้าสองสีน้ำ นักเรียนเนมตอบว่าอะไรคะ
เป็น
เป็นเพราะอะไร
ความจริง
โอเค ต่อมา น้องกิ้งล่ะ น้องกิ้งให้น้องก้องตอบ ข้อสอง ข้อสอง สีชมพู สีชมพู
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นเพราะว่าอะไร
ไม่เป็นพ่อธนาคาร
อ่า ต่อมาคุณพ่อของลิลลี่ อ่ะให้น้องฟุกตอบ คุณพ่อของลิลลี่
เป็นข่าวปลอมครับว่าถ้าเป็น ลิงก์ของธนาคารจริงเขาจะเป็นการส่งมา
ใช
ตอบว่าลิงก์ไม่มีครับ
่ ต่อมา คุณแม่ของสายฟ้าให้นักเรียนมิ้นตอบ เป็น
เพราะว่าข้อมูลของสินค้าที่บอก ก็อีเมลและรหัสผ่านอีเมล
อืมถูกต้อง ข้อมูลเราก็จะรั่วไหลออกไปได้อ่ะต่อมาน้องกุ้งน้องกุ้งให้น้องแป้งตอบข้อนี้
แป้งค่ะ เพราะว่าผมมองมนุษย์ไม่ได้อนุญาตของพ่อทำให้
ใช่
โปรแกรมแฝงได้
อืม ถูกต้องอ่ะข้อที่สองข้อที่สองใครจะตอบยกมือขึ้น นี่นักเรียนโปเต้ตอบอ่ะข้อหนึ่งตอบอะไรเหมาะสมไหม
ไม่เหมาะสมครับ
ข้อสองล่ะ
ข้อสองเหมาะสมครับ
ข้อที่สามล่ะ
ผมว่าไม่เหมาะสม
ข้อสี่
เหมาะสม
ถูกต้องเก่งมากโอ้นักเรียนป หก นะเรียนรู้ไวอ่านี่เราก็จะมาจบบทเรียนกันแล้วคำถามสรุปบทเรียนก็คือที่ครูจะถามนักเรียนนะก็คือนี่เลย เนื่องจากการหลอกลวงเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบอยู่สม่ำเสมอ นักเรียนนะคะจะมีวิธีการสังเกตอย่างไร แล้วก็ว่าเป็นการหลอกลวง ถ้านักเรียนถูกกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์นักเรียนจะมีการปฏิเสธอย่างไร อ่ะรูปแบบการหลอกลวงนักเรียนจะสังเกตยังไงคะ นักเรียนโต้งรูปแบบการหลอกลวงมัน
ดูในเรื่องที่ไม่เหมาะสมครับ
ใช่ ต่อมาก็คือนี่เลยการถูกกลั่นแกล้งบนโลกโซเชียลนักเรียนจะปฏิบัติอย่างไร นักเรียนโปเต้นักเรียนโปเต้ตอบ
ลบโพสต์ครับ
อ๋อลบโพสต์ทิ้งเลยตัดปัญหา ใช่ อันนี้เรียกว่าเป็นการแก้ปัญหานะคะฉบับรวดเร็วทันใจ นี่แนวคำตอบก็คือการสังเกตข้อความที่เกินจริง หรือข้อมูลส่วนบุคคลที่ไม่ควรให้ไปนะ นี่การถูกกลั่นแกล้งก็สามารถรับมือด้วยการฟ้องผู้ปกครอง หรือว่าปรึกษาคุณครูเพื่อหาแนวทางการป้องกันหรือหลีกเลี่ยงไม่ให้สนใจนะคะนี่อ่าจบการนำเสนอแล้ววันนี้เราก็จะทำเรียนกันเท่านี้นะแล้วเราก็จะมาเจอกันคาบหน้าไปเรียนคาบต่อไปได้เลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะในส่วนของครูจุฑาทิพย์นะคะ เรื่องการรู้เท่าทันภัยแฝงทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของคุณครูนะคะ ตั้งแต่สไลด์ก็ยังมีชื่อเรื่องและวัตถุประสงค์ของหัวข้อที่นาทีที่สองนะคะ กิจกรรมก็มีความเหมาะสม มีการยกตัวอย่างภัยแฝงตามอินเทอร์เน็ตต่างๆที่พบเจอในปัจจุบันแล้วก็เป็น ข่าวที่ อัปเดตที่ทำให้นักเรียนได้ระวังมากขึ้น จุดเด่นนะคะก็คือ ครูมีการอธิบายอย่างชัดเจนตั้งแต่เริ่มจนจบนะคะ แล้วก็ได้มีการยกตัวอย่างข้อระมัดระวัง การปลอดภัยในการใช้อินเทอร์เน็ต แล้วก็พวกภัยแฝงการโฆษณาที่หลอกลวงต่างๆ ซึ่งนักเรียนสามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะ อ่า จุดที่ควรพัฒนานะคะก็คือการแต่งกายการแต่งกายของคุณครูแล้วก็คุณครูอ่ะก็จะติดอ่างสไลด์มากไปนิดนึงค่ะ ประมาณนี้ จรรยาบรรณนะคะ ครูมีจรรยาบรรณต่อตัวเองนะคะ ก็คือมีการพัฒนาในด้านเนื้อหาที่มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น โดยการใช้เทคโนโลยีมาช่วยก็คือการใช้ Canva จรรยาบรรณต่อวิชาชีพครูนะคะ ครูก็มีการเอ่อมีส่วนร่วมในหลักสูตร มีทักษะการคิด ความคิดสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้น และสามก็มีจรรยาบรรณต่อผู้บริการนะคะ ครูคือครูก็ได้เตรียมความพร้อม เตรียมเนื้อหาเพื่อที่จะให้นักเรียนได้เรียนในเนื้อหานั้น สุดท้ายนะคะคือจรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบอาชีพก็คือมีการแบ่งปันความรู้สร้างบรรยากาศในห้องให้น่าเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะครูจุฑาทิพย์นะคะในเรื่องของการรู้เท่าทันภัยแฝงในอินเทอร์เน็ตสำหรับนักเรียนชั้นป หก นะคะ จุดเด่นของคุณครูเนี่ยก็คือในนาทีแรกสุดจะเริ่มต้นด้วยการใช้ภาษาที่เป็นกันเองฟังเข้าใจง่ายแล้วก็พูดชัดเจนตั้งแต่ต้นคาบยันจบจบคาบค่ะเหมาะสำหรับนักเรียนชั้นป หก ค่ะในนาทีที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ถึง สองจุดหนึ่งสาม วินะคะใช้วิธีการตั้งคำถามโดยที่จะเรียกนักเรียนตอบคำถามแบบเจาะจงทีละคนหรือว่าสุ่มให้นักเรียนได้ตอบนะคะคือคุณครูจะถามว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยเคยเจอข่าวหลอกลวงบนอินเทอร์เน็ตไหมแล้วก็จะถามว่ามีข่าวอะไรบ้างให้นักเรียนช่วยกันแบบแสดงความคิดเห็นค่ะในเนื้อหานะคะเนื้อหาที่คุณครูได้ที่ได้ดูมานะคะก็คือเนื้อหาครบถ้วนสื่อที่ใช้ในการสอนก็เข้าใจง่ายแล้วก็เหมาะสำหรับนักเรียนชั้นป หก ค่ะในนาทีที่ สิบจุดห้าห้า ถึง สิบหกจุดห้าศูนย์ วินะคะจะคุณครูจะให้ทำใบความรู้ในเรื่องของ การรู้เท่าทันภัยแฝงบนอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีการอธิบายใบความรู้ให้นักเรียนได้เข้าใจง่ายค่ะ แล้วก็จุดที่ควรพัฒนานะคะก็คือ คุณครูเนี่ยควรมีการสาธิตหรือว่าแสดงภาพประกอบเพิ่มเติมนะคะ เช่น สมมุติสมมุติฐานเอ้ยสมมุติสถานการณ์จริงในห้องเรียนค่ะ เพื่อที่จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกกระบวนการตัดสินใจมากขึ้นค่ะ ในส่วนของจรรยาบรรณของวิชาชีพครูนะคะ คุณครูจะมีจรรยาบรรณต่อตนเองก็คือพูดครูพูดกับนักเรียนด้วยถ้อยคำสุภาพไม่แสดงอารมณ์โกรธรุนแรงค่ะ แล้วก็จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการนะคะ คือตั้งแต่ต้นคาบจนถึงท้ายคาบเนี่ย คุณครูจะให้ข้อมูลครบถ้วน คอยถามนักเรียนว่าเข้าใจไหม ไม่เข้าใจตรงไหนไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จรรยาบรรณต่อวิชาชีพนะคะ คุณครูก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ จบเสร็จแล้ว ทำไมพูดเยอะจังวะ
นี่ด่ากันอย่างนี้เนี่ย